มาแล้วครับ มีคนร้องนะครับ แต่ว่าผมก็จะยิงให้ดูอีกรอบนะครับ เบื่อครับ เบื่อแบบเบื่อคำพูดนะครับ มันน่าเบื่อจริง รอดูครับ ผมไม่อยากพูดเยอะจริง รอดูเลย เนี่ยแค่เดินเดินซ้ายขวาเนี่ยครับ มันมันเล็งยังไงเนี่ยล็อกยังไงเนี่ย ล็อกยังไงเนี่ยฮะ แค่ผมเดินซ้ายขวาเนี่ย งงครับ งง งง ผมลองล็อกให้ดูนะครับ หาผมโปรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ โดนยิงร้องนะครับ อ่ะ รอดูนะครับ ยิงให้ดู ตัวแรกไปก่อนเลย นะครับ ตัวสองนะครับ ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ทำอะไรนะ ผมก็ปกตินะครับ ไม่ทำอะไร